สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ Toyota Belta รุ่นปี 2025 รุ่นนี้เป็นรถยนต์ซีดานขนาดกระทัดรัดหรือที่หลายคนอาจเรียกว่าเบอร์ตา ใหม่ล่าสุดจากโตโยต้าที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งความคุ้มค่า ความประหยัดน้ำมันและความน่าเชื่อถือเหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันทั้งในเมืองและทางไกลโดยเฉพาะตลาดในเอเชีย เช่นอินเดียไทยแอฟริกา และบางประเทศในตะวันออกกลาง โดยรุ่นนี้มีพื้นฐานมาจาก Suzuki Chas ที่ได้รับการรีแบรนด์ใหม่โดยโตโยต้า เครื่องยนต์ของ Toyota Belta ปี 2025 เป็นเครื่องเบนซินขนาด 1.462 ลิตร หรือ 1,462 ซีซี ให้กำลังสูงสุดประมาณ 103 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดประมาณ 138 นิวตันเมตรที่ 4,400 รอบต่อนาที ระบบส่งกำลังมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา 5 สปีด และเกียร์อัตโนมัติแบบ TC หรือ Torque Converter 4 สปีด โดยให้อัตราประหยัดน้ำมันตามมาตรฐานอาราอิอยู่ระหว่าง 20.04 ถึง 20.65 กิโลเมตรต่อลิตร ขนาดตัวถังของรุ่นนี้มีความยาวประมาณ 4,490 มิลลิเมตร กว้าง 1,730 มิลลิเมตร สูงประมาณ 1,485 มิลลิเมตร และระยะฐานล้อ 2,650 มิลลิเมตร พร้อมความสูงใต้ท้องรถประมาณ 170 มิลลิเมตร ทำให้มีพื้นที่ภายในกว้างขวางเหมาะกับการโดยสาร 5 คนพร้อมสัมภาระในตอนท้ายรถที่มีความจุถึง 510 ลิตร ดีไซน์ภายนอกของเบลต้ารุ่นใหม่นี้ออกแบบอย่างทันสมัย ลุคดูเรียบหรูและมีเส้นสายลู่ลมไฟหน้าแบบเลดพร้อมฟังก์ชันอัตโนมัติล้ออัลลอยลายใหม่และกระจังหน้าที่สอดรับกับเส้นสายโดยรวม แม้จะดูเรียบง่ายแต่ให้ภาพลักษณ์ที่เก๋และสะดุดตาในรถระดับเดียวกัน ภายในห้องโดยสารออกแบบให้เน้นความสะดวกสบาย วัสดุที่ใช้มีคุณภาพพอเหมาะพื้นที่วางขากว้างพอสมควรแผงหน้าปัดเรียบง่ายใช้งานง่าย ติดตั้งระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัส รองรับบลูทูธเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนพร้อมช่องจ่ายไฟและระบบชาร์จไร้สายบางรุ่นมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติช่องแอร์ตอนหลังไฟอ่านแผนที่และปุ่มสตาร์ทแบบ Push Button เพิ่มความสะดวกในการใช้งาน ด้านความปลอดภัย Toyota Belta ปี 2025 ได้ติดตั้งถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเบรก ABS พร้อม EBD และเบรกช่วย BA เซนเซอร์ถอยหลังระบบเตือนแรงดันลมยางระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ระบบเตือนออกนอกเลนรวมถึงกล้องมองภาพรอบคันหรือ 360 องศา View Camera ในรุ่นสูงสุดซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจในการขับขี่ ในด้านสมรรถนะแม้เบลต้าจะไม่ใช่สายแรงเกินไปแต่มอบการขับขี่ที่นุ่มนวลและมั่นคง เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรผสานกับเกียร์ CVT หรือเกียร์อัตโนมัติแบบ TC ให้แรงบิดเพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล นอกจากนั้นยังออกแบบช่วงล่างให้เหมาะกับถนนในเขตเอเชีย การควบคุมรถมีความมั่นคงระบบบังคับเลี้ยวตอบสนองได้อย่างแม่นยำ และการทรงตัวในทางตรงสูงจุดเด่นที่น่าสังเกตคือความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันจริงจัง เหมาะกับชีวิตในเมืองและการเดินทางแบบประหยัด เรื่องความเชื่อถือได้ตามแบบฉบับโตโยต้ารุ่นนี้ใช้ชิ้นส่วนที่ผ่านการทดสอบอย่างเข้มงวด การบำรุงรักษาง่ายค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาต่ำและการบริการหลังการขายของโตโยต้าถือว่าเหนือชั้นในหลายตลาด การที่รถมีพื้นฐานมาจากซูซูกิชัสซึ่งเองก็ได้รับคำชมเรื่องความทนทานและประหยัดน้ำมัน จึงทำให้เบลต้าเสริมจุดแข็งด้านความน่าเชื่อถือได้อย่างชัดเจน ด้านความคุ้มค่าทางการเงินรุ่นนี้มีราคาคาดว่าจะอยู่ระหว่างราว 1 ล้านรูปีในอินเดีย หรือประมาณ 10 ล้านรูปีอินเดียเทียบเท่าในตลาดไทย ราคาน่าจะใกล้เคียงกับมารุตี้ชาร์รุ่นต้นทางขอให้ผู้ชมสังเกตว่าการตั้งราคาจะขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศ รวมถึงภาษีและค่าบริการการที่ให้ทั้งคุณสมบัติครบรองรับผู้โดยสาร 5 เบาะพื้นที่เก็บสัมภาระใหญ่ประหยัดน้ำมัน และมีมาตรฐานความปลอดภัยครบถ้วนทำให้รถนี้มีความได้เปรียบในตลาดรถซีดานขนาดกลางระดับล่างถึงระดับกลาง สรุปแล้ว Toyota Belta รุ่นปี 2025 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถซีดานขนาดกระทัดรัดแต่ครบเครื่อง มอบความสะดวกสบายภายในห้องโดยสาร การใช้งานที่ประหยัดน้ำมันความน่าเชื่อถือสูงและระบบความปลอดภัยทันสมัยตัวรถตอบโจทย์การใช้งานในเมือง รถครอบครัวหรือใช้ในกิจกรรมประจำวันและเดินทางต่างจังหวัดได้อย่างดี ถือเป็นความลงตัวระหว่างแรงบิด ใช้งานจริงและราคาที่เข้าถึงได้ไว้ครอบครองแล้วไม่มีผิดหวัง หากคุณสนใจอยากดูรีวิวแบบละเอียดทั้งการทดสอบขับขี่จริง เปรียบเทียบกับคู่แข่งใน segment หรือดูอุปกรณ์เสริมภายในภายนอก อย่าลืมกดติดตามช่อง JDMAUTOS Review เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวใหม่ๆ และข้อมูลรถยนต์รุ่นล่าสุดอีกมากมาย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วพบกันในคลิปถัดไปครับ